การนำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมพุทธศักราช 2568 ถึง 2573 ไปปฏิบัติในระดับท้องถิ่น โดยผ่านการดำเนินงานขององค์กรปกครองท้องถิ่นในรูปแบบต่างๆที่สำคัญได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาล ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังกล่าวนี้จะมีเครื่องมือ ในการบริหารการพัฒนาคือแผนพัฒนาท้องถิ่น 5 ปีและแผนปฏิบัติการประจำปี การที่จะขับเคลื่อนผลักดันให้มีการนำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมไปปฏิบัติ ในระดับท้องถิ่น ผ่านแผนพัฒนาของท้องถิ่น สามารถดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ได้ดังนี้ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดทำหน้าที่ตามมาตรา 38 วงเล็บ 2 คือ รวบรวมศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับการดำเนินงานของสภาเกษตรกร แนวทางในการผลักดันให้มีการนำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมไปปฏิบัติในระดับท้องถิ่น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด จะทำหน้าที่ในการสนับสนุนสภาเกษตรกรจังหวัดและสมาชิกสภาเกษตรกรที่เป็นผู้แทนเกษตรกรระดับอำเภอและสมาชิกสภาเกษตรกรที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการประสานงานกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกสภาเกษตรกรที่เป็นผู้แทนระดับอำเภอและสมาชิกที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีถิ่นพำนักในเขตอำเภอนั้น ทำหน้าที่ในการสนับสนุนการนำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมไปสู่การปฏิบัติในระดับท้องถิ่นได้โดยต้องทำความเข้าใจรายงานการวิเคราะห์เพื่อบูรณาการแผนแม่บทเพื่อพัฒนา เกษตรกรรมและแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่และประสานองค์กรเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรเพื่อจัดทำข้อเสนอการพัฒนาท้องถิ่นด้านเกษตรกรรมที่สอดคล้องกับทิศทางและวิถีตามแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม เพื่อนำเสนอต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้มีการบรรจุเอาไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นและแผนปฏิบัติการประจำปีของท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อได้รับรายงานการวิเคราะห์ข้อเสนอแนะ ในการบูรณาการแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมและแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นจากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสามารถสนับสนุนการนำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมไปสู่การปฏิบัติในท้องถิ่นได้ ดังนี้ 1. นำสาระสำคัญเข้าสู่การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นหรือนำเข้าสู่การปรับแผนท้องถิ่น ที่ได้จัดทำไว้แล้วเสนออนุมัติการปรับแผนต่อสภาท้องถิ่น 2. นำวิธีการพัฒนาที่ได้วิเคราะห์ออกมาในรูปของกิจกรรมหรือโครงการเข้าสู่แผนปฏิบัติการประจำปี 3. ประสานกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเพื่อร่วมกันดำเนินการหรือร่วมกันติดตามประเมินผลการปฏิบัติตามแผน ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญในการนำแผนแม่บทไปสู่การปฏิบัติให้สำเร็จได้นั้นขึ้นอยู่กับการประสานงานของ สภาเกษตรกรจังหวัดกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเป็นหน่วยสนับสนุนการประสานงานเพื่อให้การดำเนินงานพัฒนาท้องถิ่นเกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรในพื้นที่